วัฒนธรรมนามระบือ ลือชื่อผ้าทองามวิจิตร นมัสการหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ ทีมงาน U2T ตำบลห้วยแห้ง ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี ได้จัดทำผลการดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ผู้รับจ้างได้พัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้านตามที่โครงการกำหนด 1. Digital Literacy อบรมผ่านระบบไทยมุก 2. English Literacy อบรมผ่านระบบไทยมุก 3. Financial Literacy อบรมผ่านระบบเซ็ต 4. Social Literacy อบรมผ่านระบบไทยมุก ได้จัดทำการประเมินศักยภาพตำบล ตำบลโปรไฟล์ ในการลงพื้นที่ตำบลห้วยแห้ง มีทั้งหมด 9 หมู่บ้าน ลงสำรวจการกินการอยู่ของคนในชุมชน ประกอบอาชีพอะไรบ้าง มีสมาชิกกี่คน และลงสำรวจกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านในตำบล สำรวจการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด-19 1. ที่พักอาศัย 450 หลังคาเรือน 2. โรงเรียน 7 แห่ง 3. ตลาด 2 แห่ง 4. ศาสนสถาน 4 แห่ง จัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ Community Big Data โดยการแบ่งกลุ่มลงพื้นที่เก็บข้อมูลดูแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหารท้องถิ่น อาหารน่าสนใจประจำถิ่น เกษตรกรในท้องถิ่น และพืชประจำถิ่น กิจกรรมที่ 1 วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2564 ได้จัดโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนตำบลห้วยแห้ง โดยเชิญผู้นำชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และปราชญ์ชาวบ้านมาร่วมหารือในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน จัดกิจกรรม U2T COVID-19 Week ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. รุกคีนพื้นที่ทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบล 2. แจกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือให้คนในชุมชน 3. รณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันโรคระบาดโควิด-19 กิจกรรมที่ 2 วันที่ 25-27 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ได้จัดโครงการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมพื้นถิ่นในตำบลห้วยแห้ง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมประจำถิ่นของตำบลห้วยแห้ง 2. เพื่ออธิบายถึงความสำคัญของประเพณี 3. เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดโครงการ มาจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่ให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ กิจกรรมที่ 3 ในระหว่างวันที่ 2-4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ได้จัดโครงการพัฒนาอาชีพในตำบลห้วยแห้ง ได้จัดทำน้ำพริกกากหมู น้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่ และพริกทอดกรอบ วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะและสร้างอาชีพให้คนในตำบล 2. เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตในชุมชน 3. เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดโครงการมาจัดทำสื่อการเรียนรู้ ที่ให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ ณ ศาลากลางหมู่ 2 บ้านป่าทั่ง ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี กิจกรรมที่ 4.1 วันที่ 1-6 กันยายน พุทธศักราช 2564 ได้จัดโครงการพัฒนาอาชีพในตำบลห้วยแห้ง อบรมลดโลกร้อนจากการใช้ถุงผ้าและวัสดุเหลือใช้ในตำบล วัตถุประสงค์ เพื่ออธิบายถึงความสำคัญของการลดโลกร้อนโดยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 2. เพื่อนำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดโครงการมาจัดทำสื่อการเรียนรู้ ที่ให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ โดยมีนายยวนปานาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแห้ง เป็นประธานในพิธี ณ ศาลากลางหมู่ 5 บ้านสระ กิจกรรมที่ 4.2 วันที่ 17-19 กันยายน พุทธศักราช 2564 ได้จัดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนตำบลห้วยแห้ง โดยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับป่าไม้ พืชสมุนไพร และปลูกป่าชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่ออนุรักษ์ป่าชุมชนในตำบลห้วยแห้ง 2. เพื่ออธิบายถึงความสำคัญของป่าชุมชน 3. เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดโครงการมาจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่ให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ โดยมีนายยวนปานาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแห้ง เป็นประธานในพิธี ณ ศาลากลางหมู่ 2 บ้านป่าทั่ง ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี